สวัสดีครับวันนี้เป็นรีวิวนะครับผมแบรนด์จากสิงคโปร์ที่ใช้เครื่องสวิสนะครับผมก็จะเป็น 2 แบรนด์นี้นะครับที่อยู่ในร้านเราก็คือ 1 เลยก็คือ Boldr นะครับผม Supply Company อีกแบรนด์หนึ่งเลยก็คือเป็น Gruppo Gamma นะครับผม ก็เดี๋ยวจะมาดูที่ Boldr กันก่อนนะครับก็จะเป็นแบรนด์จากสิงคโปร์นะครับผมที่เริ่มโด่งดังมาจากตัว Kickstarter นะครับก็ตัวกล่องของตัวนี้ก็คือตัว Odyssey จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ มีลักษณะสเปคแบบนี้อยู่เป็นกล่องลัง เปิดออกมานะครับ ให้ ดูครับ ก็จะมีกล่องข้างในอยู่นะครับผมห่อด้วยถุงพลาสติกอีกชั้นหนึ่ง ตัว packaging ของ Boldr ค่อนข้างทำมาดีนะครับในทุกๆรุ่นเลย ก็จะเป็นกล่องวัสดุมันจะ เป็นแบบนี้ครับมันคล้ายๆกับกล่องโฟมนะมีน้ำหนักความเบานะครับไม่ใช่หนังนะครับผมเป็นเหมือนกับกล่องใส่อุปกรณ์แบบนี้นะครับมีตา Boldr สีส้มอยู่ เปิดออกมาก็จะพบกับตัวผ้าเช็ดนาฬิกานะครับสำหรับตัว Odyssey นะครับผมที่จะแถมมาให้ในทุกๆเรือนนะครับ แล้วก็ตัวนาฬิกาอยู่ข้างในแบบนี้ อันนี้คือ California Black นะครับผม ตัว warranty card ต่างๆของแถมที่เป็นพวกสติ๊กเกอร์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับมีสติ๊กเกอร์แถมให้ manual นะครับผมการลงทะเบียน warranty บนหน้าเว็บไซต์ของทาง Boldr เองนะครับ นี่คือ manual นะครับ ก็จะเก็บไว้ในกล่องแบบนี้กล่องค่อนข้างดูดีนะครับสำหรับ Boldr ก็วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้นะครับ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้มีฐานรองนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเอาแสงนิดหนึ่งโอเคนี่ครับ เป็นตัว Cali Black นะครับผม แล้วก็สำหรับ Gruppo Gamma นะครับผมก็เป็นแบรนด์สิงคโปร์เหมือนกันเป็นแบรนด์ microbrand มาตั้งแต่หลักเกือบ10 ปีได้แล้วนะครับผมเป็นแบรนด์แรกๆที่ร้านเคยเอาเข้ามานะครับซึ่งตอนนี้ก็เน้นตลาดทางยุโรปกับอเมริกาเป็นหลักก็จะใช้เป็นเครื่องสวิสเหมือนกันนะครับผมอันนี้คือรุ่น Divemaster นี่เปิดออกมาเป็นแบบนี้นะครับเป็นซอง ผ้าแล้วก็เป็นโครงพลาสติกอยู่ข้างในนะครับผมก็ค่อนข้างใช้พกพาได้ง่ายมี warranty card อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ warranty card ของ Gruppo Gamma นะครับผม แล้วก็จะมี อีกฝั่งหนึ่ง เป็นช่องสำหรับใส่ตัวนาฬิกานี่นะครับ แล้วก็สายสำรองมีไขควงให้นะครับสำหรับ Gruppo Gamma จะได้สายสำรองแบบนี้ แล้วก็ไขควงอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนาฬิกา Divemaster หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ Divemaster ครับผม เป็นแบรนด์สิงคโปร์ทั้งคู่นะครับผมที่ มีชื่อเสียงอยู่ในสิงคโปร์อยู่แล้วด้วยนะครับทั้งสองแบรนด์เลยนะครับก็คือ Gruppo Gamma แล้วก็ Boldr นี่นะครับไซส์จะใกล้เคียงกันนี่ นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันที่ ตัวสเปคก่อนสิ่งที่เหมือนกันเลยก็คือเป็นตัวกันน้ำลึกพร้อมกับ Helium Escape Valve ด้านข้างนะครับนี่คือปุ่ม Helium Escape Valve เป็นปุ่มที่ใช้สำหรับนักดำน้ำมืออาชีพนะครับผมใช้ในการ ดำน้ำลึกนะครับผมแล้วก็มีการกันน้ำ ทั้งคู่เนี่ยตัว Gruppo Gamma 500 เมตรครับ แล้วก็ส่วนของ Boldr Odyssey ก็เป็น 500 เมตรเหมือนกัน ซึ่งทั้งคู่เป็นเครื่อง service ทั้งคู่นะครับผมเป็นซีรีส์ของเครื่อง service ของทาง Boldr จะเป็นเครื่อง Sellita SW 200 เป็นเครื่องที่ใช้อยู่ในพวก Oris นะครับผมตระกูลพวกนี้ นี่นะความถี่ 28,800 รอบนะครับพลังงานสำรอง 40 ชั่วโมงขึ้นลานมือได้เดี๋ยวลอง test ให้ดูนะครับ ขึ้นลานมือได้นะครับแล้วก็แฮกเข็มวินาทีได้เวลาตั้งเวลานะครับเข็มวิจะหยุดเดิน แบบนี้ สำหรับ Gruppo Gamma นะครับผมก็เป็นเครื่องที่ตระกูลคล้ายๆกัน ETA ครับ2824 ความถี่ 28,800 เท่ากันนะครับผมก็เป็นเครื่องที่ใช้ part ร่วมกันได้เลย SW 200 กับ ETA นะครับผมความถี่ 28,800 แล้วก็ขึ้นลานมือได้แฮกเข็มวินาทีได้นะครับผมเป็นเครื่อง semi auto ก็คือใช้การเคลื่อนไหวแบบนี้ให้พลังงานเข็มวิเริ่มเดินนะครับแล้วก็ขึ้นลานมือได้ด้วย นี่นะครับผม ก็ทั้งสองเรือนมีขนาดตัวเรือนที่ใกล้เคียงกันนะครับผมสำหรับ Boldr เนี่ย 45.5 Gruppo Gamma 44 มิลนะครับต่างกันประมาณ 1.5 มิล แล้วก็ตัวเรือนจะต่างกันนิดนึงเพราะว่า Boldr จะเน้นความเป็น military เน้นความแบบว่าดิบๆนิดนึงนะครับผมเป็นสีตัวเรือนแบบ gunmetal นะครับ นี่ครับ เป็นมะยมจะมี โลโก้ของทาง Boldr อยู่ตัวเรือนทำเป็นสี gunmetal แบบมีรอยเขาเรียกว่าทำสีมาให้ดูวินเทจอยู่แล้วนะครับนี่ ส่วน Gruppo Gamma นะครับเป็นตัวเรือนขัดด้านทั้งเรือนเลย satin brush นี่นะครับ แบบนี้ มีตา Gruppo Gamma อยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็กระจก sapphire ทั้งคู่นะครับผมเป็นกระจก dome sapphire ของทาง Boldr จะเป็น dome sapphire ที่อาจจะไม่ได้โค้งมากส่วนตัว Gruppo Gamma ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ dome sapphire เหมือนกัน อาจจะโค้งมานิดเดียวครับ ส่วน bezel ของตัว Gruppo Gamma จะเป็น bezel เซรามิกทรงโค้ง convex นะครับแบบนี้หมุนได้120คลิกนะครับ นี่นะครับผม ส่วนตัว Boldr ก็เป็น120คลิกเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นวัสดุเดียวกับตัวเรือนเลยก็คือเป็น bezel stainless steel นะครับทำสี gunmetal แบบนี้ครับ120คลิกเหมือนกัน เซตเข็มกับหน้าปัดนะครับผมของทาง Boldr นั้นจะเป็นหน้าปัดแบบแคลิฟอร์เนียสีพรายน้ำวินเทจนะครับ แคลิฟอร์เนียคือจะเป็นหน้าปัดที่มีเลขโรมันอยู่ครึ่งบน แล้วก็เลขอาราบิกอยู่ครึ่งล่างนะครับเซตเข็มเป็นสีน้ำเงิน คล้ายกับ blue steel นะครับผมมีวันที่อยู่ตรงเลข6นาฬิกา แล้วก็มี ring รอบในนะครับผมเขียนว่า Helium Escape Valve Triple Lock นะครับ Triple Lock Crown นะครับก็คือเม็ดมะยมล็อก 3 ชั้นกันน้ำลึกได้ ส่วนของทาง Gruppo Gamma นะครับผมจะเป็นหน้าปัดแบบ 2 ชั้นนะครับผม ก็คือตัว marker พรายน้ำเนี่ยมันจะบุ๋มลงไปจากตัวหน้าปัดนิดนึงนะครับผมแล้วก็พรายน้ำเป็นสีเป็น gradient gradient ก็คือว่า ตัวหน้าปัดเนี่ยมันจะเป็นการไล่สีนะครับผม เราจะเห็นว่าสีดำเข้มมาจากตรงขอบแล้วก็มาเป็นสีอ่อนสีเทาตรงกลางนะครับ เป็นหน้าปัด gradient นะครับพรายน้ำเป็น Super-LumiNova C3 ทั้งคู่นะครับผมเพราะว่าของ Boldr ก็เป็น C3 เหมือนกัน เป็น Swiss Super Lume นะครับพรายน้ำจะค่อนข้างสว่างทั้งคู่เลย แต่ส่วนของ Gruppo Gamma ตรงขอบ bezel ที่เป็นเซรามิกก็จะมีพรายน้ำด้วย ส่วนของ Boldr เนี่ยมันจะมีแค่จุดตรงนี้เท่านั้นเองนะครับผม สายได้มาเป็นสายหนังทั้งคู่นะครับผมก็ของทาง Boldr จะเป็น Italian leather นะครับผมเป็นหนังจากอิตาลี หนังวัวนะครับ มีตาปั๊มตาเรียบร้อย บานพับเป็นแบบสีเดียวตัวเรือนนะครับผม ส่วนของ Gruppo Gamma ก็จะเป็น แบรนด์จากทางอเมริกาถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมใช่เป็นหนังเหมือนกันนะครับ หนังแท้จากทางอเมริกานะครับ USA นะครับ มีปั๊มตา Gruppo Gamma เป็นสีน้ำตาล ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวลองท้าไปดูนะครับ 45.5 มิล lug to lug ตรงนี้ของทาง Boldr อาจจะดูไม่ได้ยาวมากเทียบกับไซส์ความกว้าง ประมาณนี้นะครับ จะเป็นแนวแบบ military นิดๆนะครับผม แล้วก็หน้าตาคล้ายๆกับ field watch ใส่ลุยๆได้นะครับ ใส่แบบวินเทจสวยๆนะครับ สีมันจะไม่ได้เป็นสีเงินสนิทจะเป็นสีแบบ gunmetal นิดๆ แบบนี้นะครับ ฝาหลังก็จะเป็นแบบขันเกลียวนะครับ มีโลโก้แต่ละรุ่นออกแบบมาตัวโลโก้ด้านหลังเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ เป็นงานค่อนข้างสวยนะครับ ฝาหลังของทาง Boldr แต่ส่วนของ Gruppo Gamma ฝาหลังเป็นแบบ น็อตขันนะครับผมแล้วก็มีตรา Gruppo Gamma อยู่ มีรหัสรุ่นต่างๆอยู่นะครับผมสเปค Swiss Automatic นะครับผม sapphire พวกนี้ เป็นมะยมขันเกลียวเหมือนกัน เดี๋ยวลองคาดให้ดูนะตัวนี้ 44 มิล เป็นสไตล์แบบวินเทจนะครับผมเข็มวินาทีสีแดง นะครับ พรายน้ำชัด ตัวนี้สวยนะครับ ก็ถ้าเทียบกันแล้วก็ความจริงเป็น 2 สไตล์นะครับ ทั้ง Boldr แล้วก็ Gruppo Gamma Gruppo Gamma จะดูมีความเป็นวินเทจ diving watch นิดนึงก็คือเป็นนาฬิกาดำน้ำแบบโบราณ มันก็มีความเงางามของตัวหน้าปัดที่เป็นแบบ sunburst gradient นะครับ แล้วก็ bezel เป็นเซรามิก กระจกโดม sapphire ส่วน Boldr อย่างที่บอกครับมันจะเป็นแบบ Field Watch เป็น Military Watch ก็คือเป็นนาฬิกาทหารลุยๆหน่อยนึงนะครับผมซึ่งแตกต่างกันถึงแม้ว่าไซส์จะใกล้ๆกัน แล้วก็เครื่องเนี่ยเป็นเครื่อง base สกุลเดียวกันเลย SW 200กับ ETA 2824 นะครับเป็นเครื่องที่ผลิตมาเขาเรียกว่าลิขสิทธิ์บน patent ที่พื้นฐานเดียวกัน นะครับผมดังนั้นใครชอบแบบไหนก็เลือกได้นะครับเป็น 2 แบรนด์จากสิงคโปร์ที่เป็นสวิสเป็นเครื่องสวิสแท้ๆนะครับผม แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างที่จะนิยมในทางทั้งสิงคโปร์แล้วก็ทั่วโลกด้วย ก็ลองเข้ามาดูได้นะครับผม ก็วันนี้เป็นคลิปรีวิว 2 แบรนด์จากสิงคโปร์เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากนะครับ